สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น combo skill ตัวแบกแผงหลังของทีมแชมป์โลก นั่นก็คือ Falcon One More นั่นเองครับ พอดีว่ามีเพื่อนๆ FC ที่เข้ามาดูประจำเข้ามาเม้นประจำขอเข้ามานะสำหรับ combo skill ของ One More เดี๋ยวนี้มาจัดให้นะครับ combo skill เซตนี้นะครับก็จะมีตัวละครซูซี่โมโคแอนดรูแล้วก็ไอริสนะครับผมโดย combo skill เซตนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ต่อทีมมากๆนะครับโดยเฉพาะแผงหลังนะฮะในตำแหน่ง sniper ถ้าเล่น combo เซตนี้ก็ค่อนข้างที่จะโกงกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครของไอริสกับโมโคเนี่ยก็จะช่วย mark จุดให้เพื่อน ว่าแผงหน้าของศัตรูเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนบ้างนะครับแผงหน้าของทีมเราจะได้เล่นได้ง่ายขึ้นนะคุณผู้ชม ส่วนซูซี่ครับแน่นอนฮะเหรียญเยอะนะครับผมรวยเป็นคนรวย เวลาเพื่อนแผงหน้าล้มหรือว่าพลาดขึ้นมาเนี่ยเราก็สามารถใช้เหรียญชุบด้วยร้านค้าส่วนตัวได้นะครับก็จะไม่เสี่ยงหมดตี้เร็วด้วยนะครับผมนะส่วนแอนดรูนะครับผมแน่นอนนะมันต้องถึกอยู่แล้วนะครับใส่กันทั้งทีมแน่นอนสำหรับตัวละครนี้นะคุณผู้ชม เดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาแบกทีมใน rank กันแล้วกันนะฮะมาดูกันว่า combo skill ของวันมอจะสามารถแบกทีมได้หรือเปล่านะครับผม
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับก็ขอฝากสปอนเซอร์ใจดีของผมไว้หน่อยครับร้านเติมเกม PowerPay นะฮะเติมถูกเติมง่ายเติมไวปลอดภัยไร้ refund 100%นะครับเปิดตลอด 24 ชั่วโมงครับไม่มีวันหยุดเลยใครที่จะสนับสนุนผมหรือว่าสปอนเซอร์ของผมเนี่ยก็สามารถ add Line ไปได้เลยนะครับ @PowerPay นะฮะทุกคนนะมีหลายเกมให้เติมมากครับไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire FC Mobile หรือว่าเกมอื่นๆอีกมากมายเล่นเกมอะไรก็เข้าไปสนับสนุนสปอนเซอร์ของผมได้นะครับผมมาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้ดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
โดดแม่งก่อนเลยเดี๋ยวเพื่อนแยก วันนี้เราก็สุ่มทีมมานะทุกคนนะกะว่าจะแบกแต่ไม่รู้ว่าจะแบกได้หรือเปล่านะครับด้วย combo skill ตัวแบกแผงหลังของทีมแชมป์โลก Falcon One More นั่นเองครับพอดีว่ามีเพื่อนๆที่เข้ามาดูประจำเข้ามาเม้นประจำเขาขอมานะสำหรับ skill ของ One More ใครที่อยากจะให้ผมเล่น combo skill ของนักแข่งคนไหนหรือว่าชื่นชอบนักแข่งคนไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เดี๋ยวผมจัดให้นะครับผม เปลี่ยนเมืองมาลงชายหาดแล้วมีตัวลงครับ S1 ขอหาปืนก่อน ได้ปืนทุกอย่างจบ โอ้โห แล้วเพื่อนลงบ้านเดียวกัน บ้านมีตั้งเยอะตั้งแยะแล้วปืนไม่มี เจริญเจริญ สวย ปืนนี้นักแข่งก็ชอบใช้นะ แต่บอกตรงเลยว่าผมเล่นไม่เป็น <laughs> ปืนลูกทุกปืนอะไม่อยากเล่นเลยยิงใครไม่ค่อยจะตายนะครับ ลงแถวนี้ปะ วันนี้ไงมีเสียงละ บนหัวเราเลย ขึ้นไปเจอ แต่ผมชาร์จ อยู่ไหนอะ เนี่ย อุ้ยตายเลย ไอ้นี่มาC1นักแข่ง มันปลอมตัวมา มันจะเล่นผม ต้องฟองแม่งเบาอ่ะ ไม่เล่นแล้วกัน เอาแล้วเพื่อนโดน แบบนึงเพื่อน เจอ เอาให้ดาวเลย มาดิ โอ้โหแล้วของแม่งบังหน้าจอหมดเลยอ่ะ เดี๋ยวจบเกมนี้ปรับปุ่มแล้วกัน เดี๋ยวคนดูไม่ได้อรรถรสไม่ใช่อะไร <laughs> อุ้ยสวยขอซองแล้วกัน ซองพอไหวนะ ซองยาวอ่ะได้อยู่ แต่ว่าปืนลูดอะขอบาย อุ้ยมีสั่น ไม่ละใกล้ๆเราเลย
อันนี้เป็น แต่งตัวตึงอยู่อุ้ยสเต็ปได้ สเต็ปได้แต่โดนซองยัด <laughs> ระยะนี้แม่งยังไงก็แพ้ซองอ่ะปืนลูดอ่ะจริงๆ มาดูเหรียญเราครับ ต้นเกมยังไม่ได้เก็บ ตู้เหรียญเลยนะ โอ้เราเจอปืนสลิงอีกไม่ต้องซื้อให้เปลืองตังค์แต่จริงๆซื้อก็ได้นะตังค์เราเหลือๆอยู่แล้วนะครับ
ของอยู่นี่
ซื้อกุญแจเลยแล้วกันเนี่ยประโยชน์ต่อทีมเห็นไหมกุญแจคลังเนี่ยเพื่อนร่วมทีมของเราก็ของฟูไปด้วยเห็นไหมครับ คือประโยชน์เยอะนะทุกคนนะซูซี่ เปิดให้เพื่อนแล้วกันเพื่อนเราไม่ได้เปิดไมค์สื่อสารกันนะทุกคน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่ ปลดล็อกคลังแสงแล้ว
แต่ว่าอาจจะได้ยิน ผมขอใช้ปืนธรรมดานะ ปกติเขาจะใช้แบบสไนใช่ไหมแต่ผมเล่นสไนไม่เป็นเอาจริงๆตรงๆเลย ปืนธรรมดาก็ได้อยู่ว้าย ใครอ่ะใครอ่ะ แต่มันเปิดผมอ๋อเจอละ แถวแถวไอ้ตู้นั้นนะตู้เหลือง แถวแถวกล่องเหลืองครับ เมื่อกี้ใครมันเปิด เมื่อกี้เองเปิดเหรอ เองเหรอที่เปิดค่าหืม เปิดแล้วกรุณาเล่นต่อด้วย ถ้าไม่เล่น ข้าก็จะมาแบบไม่รู้ตัวพูดเหมือนเก่งยังไงก็ไม่รู้ ไปลาคนต่อฮะจุดลมพลผมว่าน่าจะมีนะเอ้ย
ของอยู่นี่
แล้วใครมันห้าวใส่เพื่อนเราวะ อุ้ยไอ้นี่แม่งอย่างเอาว่ะ สายล่าว่ะเราเจอสายล่าว่ะทุกคนมันไม่เห็นเรานะมันเห็นแค่จุดเพื่อนนะครับ มันรู้อะไรไหมเมื่อผมมาตุ๋ยหลังมาแล้วนี่ไง
มีศัตรูอยู่ใกล้ๆ
เจ็บอยู่เพื่อนผมไป3 เม็ด ไอ้นิดกดดัน กดดันถึงกับโลกโลนวิ่งไปไหนไม่รู้สวย โอ้โหไอ้นี่ใจมันได้มาตัวเดียวเปิดล่าเหรียญโคตรโคตรฟูตอนนี้ <laughs> ซื้อโดนแล้วกัน อาจจะมีประโยชน์เฮ้ยมาเปิดล่าเลยดีกว่า เปิดล่าไหนวะ
ขอของหน่อย
วันนี้อันนี้ <laughs> ไม่จะไปชุบซะละ น่าจะแถวๆบนโรงกันนะครับทุกคน มากเลยไป
ไปตรงนั้น
บอกเลยว่าต้องการคิวต้องการโชว์ศักยภาพของ combo skill set นี้ มียิงกันนะ นี่ไงผมเจอ ดาวหนึ่งสวยพี่สวย เย็นวัยรุ่น เจ็บจี เจ็บจีมินิจ๋าอยู่ไอริสไปดิกดดันไปดิโหแม่งเลยไม่น่ารีบเปิดเลยมันโคโน่ยังค้างอยู่อ่ะ ต้องหลบโคโน่ได้ แต่โดนละตอนนี้โดนละมันโดนผมละ มันดาวอุ้ยไล่ไม่ทัน ตัวบนผมเจอ เจ็บจีจัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
มีตัวมาชาร์จ มันห้าวจังวะ
อ้าว เอาดาวห้าวจังวะเลือดไม่เต็มก็มาชาร์จโอ้ ยังเอาว่ะใจมันได้ว่ะใจเองมันได้แล้วเพื่อนเรามาเติมแล้วมาดิ ต้องอย่างนี้ดิเพื่อน คือแบบหลายๆเกมอ่ะเพื่อนไม่วิ่งไปไหนกันไม่รู้เอ้า เพื่อนไม่ชนไอ้วอลกูอีก ไม่ยิงใครกันอ่ะมันอยู่ข้างบนนะเพื่อนเอ้ามีเท้าขึ้นกับเพื่อน แป๊บนึงนะเดี๋ยวตัวบนยิงไม่ใช่อะไร เข้าดิเพื่อนเราเจาะให้เนี่ยเอามันดาวแล้วสวย ตัวบนระวัง เจ็บจีอยู่มันโดนผมแท้ละ มันโดนผมแท้ละ ดาวไปดิ ตัวหลังยิงนะ ที่เราล่านี่แหละตัวแดงๆมีสลิงปะโอ้โหไม่มีกระสุน กระสุนสลิงแม่งสำคัญมากนะแมปเนี้ย แม่งไปเร็วยิ่งกว่าประตูวาร์ปอะผมบอกเลยแล้วมีตัว ยังไงล่ะแม่สาวน้อยจังไดล่ะ ผมโดนหลังมา เรื่องหลังนะเอ้า ใจเย็นเด้อเพื่อนๆใจเย็นเด้อ เอาก่อนครับค่อยชุบ เรามั่นใจว่าเราเอาได้มาดิแต่ถ้าเกิดว่าเราตาย <laughs> เพื่อนไม่ได้เกิดเหรียญก็เสร็จมัน19 คนนะทุกคนนะบนแมปเพื่อนเราก็กลับมาครบ4เห็นไหมเหรียญคือเราจะใช้แบบ ไม่ต้องกังวลอะไรเลยอะถือว่ามีประโยชน์นะทุกคนนะสำหรับคอมโบเซตนี้นะ ใครที่เล่นแผงหลังของทีมนะครับตำแหน่ง sniper อะไรพวกเนี้ย ก็ลองตั้งดูได้ นักแข่งอ่ะเขาเอาเซตที่ดีที่สุดไปแข่งอยู่แล้วใช่ปะ ผมว่าสุรพลน่าจะมีไม่ใช่แม่งบนยอดมีอีกนะหัวผมแตกเลยนะไม่มีครับบนยอดขึ้นเองเลย ไปอุ้ยมียิง โอ้ยิงกันเดือดครับไอวอลสนั่นเลยนี่ไงหนึ่งตัว ดาวหนึ่งสวยพี่สวย ตายไปซะ มีอีกนะแถวนี้มันวิ่งหลบหลังไอวอล เนี่ยวิ่งออกแล้วจะไปไหนเราหมดตี้ ผมไม่เชื่อว่ามันมีเท่านี้ เพราะว่าเมื่อกี้มันยิงกัน อันนี้ไง เดี๋ยวละ ไม่ดาวเหรออันนี้หรือเปล่าโซเนียหรือเปล่าสวย ผมซ้ำก่อน อยากใช้ลิสซ้ำนะยังไงมันก็ล้มอยู่ละ น่าจะหมดมั้ง ใช่ปะ วู11คิวได้อยู่ ไปครับยังไงก็ที่1ฮะเกมนี้ดูจากทรง เหรียญไม่ต้องเก็บก็ได้อะดูดิ 4,500 เหรียญจะบ้ากะละมังซื้อกระสุนสลิงแล้วกันตังเราเยอะ ประตูวาร์ปก็ซื้อไปเลย ถึงแม้ว่า map นี้มันจะไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะสำหรับประตูวาร์ป สลิงแม่งเร็วกว่าเอาจริงๆ <laughs> เร็วจริงสลิงอะ 12 คนสุดท้ายครับคุณผู้ชม ผมว่ามันน่าจะอยู่แถวๆนู้นปะลงกันปะ นั่นไงมียิงด้วย น่าจะข้างล่างลงกันนะครับไอ้บ้านสองหลังนั่นแหละ ตั้งยากด้วยนะ เจอสวย2 เม็ดดาวเลยครับ สลิงแม่งเร็วกว่านี่ไง กว่าจะตั้งได้แม่งเอ้ย ซ้ำแม่งก่อนเลย เฮ้ยตัวบน ไอริส ไอริสลูกพ่อ โลก แม่งกดดันได้ดีจัดอะไอริสอะผมบอกเลย
Killing spree.
อันนี้แบบไม่มีตัวแผงหน้ามาช่วยผมด้วยนะ ผมรับจบเองทุกอย่างผมเป็นแผงหน้าเองแผงหลังเอง นั่งเราเลย เข้าไปในห้องเล็กๆนี่ไงมาเด้ ตามไปเลย มีรถครับ วัยรุ่น 4D วัยรุ่น 4D แล้วหนึ่ง ทำคอน เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ damage
วางประตูวาร์ปแล้ว
โคตรเยอะ ไม่ตายเฉย ตามมาเอาแล้ว เอาก่อน ปึ๊บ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 วาสนา วาสนา วาสนามาดิ สเต็ปวาสนาครับวิ่งวนในวอ ไป บ้านนี้เลยตัวสุดท้ายเอ้าตัวท้ายแล้วนี่หว่า ไม่สาวน้อยซะด้วย จะเอ๋เรามีโมโคไงเพื่อน <laughs> รู้หมดอะว่าไม่วิ่งไปไหนอะ อุ้ยโกงจริงนะเอาจริงๆเล่น combo set เนี้ยผมได้แบบ18 19 kill ตลอดเลยนะ เนี่ย เอาเรื่องอยู่เพื่อนเราแม่งไม่ทำอะไรเลยเราแม่งคนเดียวเลยแบกจริงๆเกมนี้ โอเคคุณผู้ชมก็ลองไปตั้งกันดูได้นะครับสำหรับ แผงหลังของทีมนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะท่านผู้ชมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ